ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนด้วยครับวันนี้คุณอยู่กับผมน้องนิวกันอีกเช่นเคยครับ เพื่อนๆครับวันนี้ นิวมาเข้าร่วมกิจกรรมของ 1ST ครับผม เป็นรายการ1ST Coin Tournament นะครับซึ่งตอนนี้เป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วนิวชนะผ่านมารอบแรกนะครับ ก็ คู่แข่งของนิวที่นิวจะต้องเจอนะครับเป็นทีม นิวเปิดรูปขึ้นมาให้ดูนะ ตามนี้เลย ปึง ก็จะเป็น ชื่อทีมของนิวชื่อทีมหันหลังมานะครับจะเห็นอยู่ด้านบนเนาะสายคู่ที่2เจอกับทีมเลื้อนเต็มระบบนะครับ เป็นทีมของ น้องมดทันนะครับ ก็รับรองว่ามันฮาแน่นอนฮาแน่นอนรับประกันครับ ก็ลองมาสมัครกันเยอะๆนะครับอันนี้เป็นในโหมดคอยเหมือนกันแต่ว่าเป็น 2-2 นะของนิวเป็นคอยแต่ว่าเป็น 4-4 นะครับ โอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไง
ฟาร์มรอแล้วกัน
ไปรอติดตามรับชมกันเลยครับเดี๋ยวตัดไปที่ภาพห้องแข่งขันเลยครับ โอเคครับก็ตอนนี้ก็ห้องก็ได้ถูกสร้างเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวนิวเข้าห้องก่อนละกันครับ ปึ๊บมาแล้วโอเค ทีมของนิวนะครับก็จะอยู่กับน้องเพชรนะครับผม อ๋อเจอกับมอสทันนะครับทีมของเราโอเคถอดของนะครับขอถอด สักครู่นะจ๊ะน้องมอส โอเคเรียบร้อยจ้ารอจ้าโอเค นะครับก็ย้ำกันอีกทีเนาะกิจกรรมนี้เป็นของ น้องในนะครับ 1TS เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ เดี๋ยวทาง น่าจะมีกิจกรรมอย่างนี้ทุกๆเดือนนะครับแล้วก็ของนิวนะครับยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับจนถึงวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้เนาะก็ไปสมัครกันเยอะๆนะครับผมเป็นแบบ 4v4 นะเก็บเหรียญเหมือนกันนะครับโอเคเริ่มแล้วมาไปดูกันเลย โอเค
ไหวชิวพี่ไหวชิวสู้ๆครับพี่ชายใหญ่
มา โอเค เอ๊ะ มันกระตุกกระตุกอะ แต่เล่นได้อยู่ เจอกับน้อง เจอกับมอสทันนะครับเราจะเน้นเก็บเหรียญก่อนช่วงแรก แล้วก็เดี๋ยวไป มา โอเค นะครับ เฮ้ยน้องอ้วนเก่งนะเนี่ย น้องอ้วนเก่งน้องอ้วนเก่ง นี่เราต้องเก็บเหรียญกัน ตอนนี้ก็ น้องทันไปอยู่ไหนแล้วนะ เอาเหรียญด้านนู้นรู้สึกจะนำแล้วนะครับ ด้านนี้ เพชรต้องแยกเก็บเหรียญน้อง
เก็บอยู่พี่เก็บอยู่เก็บอยู่
โดนเคาน์เตอร์ โอเคเก็บเหรียญเก็บเหรียญก่อนเอ้ย กดซ้ายไม่ออก ไอ้
ทำไมมันกระตุกแปลกๆวะ
ชุบชุบ เพชรเน้นเก็บเหรียญไปเลยเพชร
อืมอืมอืม
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
อยู่พี่ชาย
เก็บไปเลย เฮ้ยอีว่าวจ้า
ใจเย็นพี่พี่ต้องใจเย็นใจเย็น
โอเคไม่เป็นไรชิลชิลน้อง ชิล เก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญ ฝากหน่อยฝากหน่อย นะโอเค
ไปพี่ลุมกระทืบได้เลยทีเนี้ย
เดี๋ยวพี่จับเดี๋ยวพี่จับ
เฮ้ยไปไหนอะ
ไปด้านบนเดี๋ยวพี่ไปด้านบนพี่เอาเหรียญ
โดน W อะ
มันจะเป็นวนๆน้องเราต้องดู
คิวพี่คิวมันไม่มีมานาพี่มันไม่มีมานา
เก็บเหรียญไว้เก็บเหรียญไว้
อืมอืมอืม
ชิลชิลเราไหวเราไหว
โดนลุมผมโดนลุม
พี่ตอนนี้โดนถก
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิลน้อง เอ้ยโดน น้องอ้วนน้องอ้วน
มันไม่มีคิวนะพี่พี่ไปเล่นได้นะ
เฮ้ย30 วิ40 วิสุดท้าย เพชรมีไหม
ไม่มีไม่มี
โอเคงั้
ไม่มีไม่มี
นพี่ต่อเวลาไปเลยพี่ต่อเวลาแล้วนะ
อืมต่อเลยต่อเลยต่อเลย
โอเคเขาไม่มีมานาเขาไม่มีมานาเราเล่นชิลเราเล่นชิล
ต้องเล่นแล้วแหละพี่ผมว่าพี่ต้องเล่นแล้วแหละ
ต้องเล่นละ
สวยใช่ สวยสวยคิวพี่คิวเลยคิวเลย สวยพี่ชายเดาะมันออกไปพี่เดาะมันออกไปพี่
เอ้าเฮ้ยทำไมมันติดอะไรวะเฮ้ยสวยละพลิกเลย
โอ้ยงานงอมอย่างนี้
เฮ้ย สวยสวยน้องเก็บเหรียญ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 เราได้เราได้
คิวพี่คิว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 จัดพี่ชายพี่ชาย สว
ไม่มีช่วยหน่อย
ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทันไหมเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยชนะโอเคสวย
สวยสวยพี่ชนะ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 
เย้รอบแรกชนะนะครับ
เออ
รอบแรกก็ชนะไปนะครับ เอ้ยลืมแคปเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไร ได้อันนี้อยู่
ไลฟ์สดอยู่เขาไลฟ์สด
ไลฟ์สดอยู่โอเค
พี่นายไลฟ์อยู่เหรอพี่
เอ้ยโอเคเดือนนี้ อ่ะเก็บเหรียญก่อนเก็บลงปากกระพงเก็บเหรียญเนี่ยคนอ้วนเขาเก่งนะ เนี่ย เรียกเขาว่าพี่อ้วนแล้วกัน ไอ้พี่อ้วนอย่าเหยียบเขาเหยียบเขาทำไม ไอ้ น้องทันถอยไป น้องทันอย่ามาใกล้พี่ น้องทันมีอีด้วยแฮะ เอ้ยทำไมกดไม่ค่อยปงค่อยไปวะ เฮ้ยเฮ้ยหลบก่อน ไอ้นิวเก็บเหรียญไง ไอ้นิวเน้นเก็บลงเอ้ยทันอย่ามายุ่งกับพี่ทันทันออกไปทันอย่ามายุ่งกับพี่
เก็บเหรียญไว้ก่อนพี่
โอ้ยทันตุ้ง เก็บเหรียญต่อไปกึ่ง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  กึ่ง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 
โดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะ
โดน โดนถมรถถีบ
เอ้ยมันโดนได้ไงวะมัน ฝั่งนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีเหรียญนี่ไงเราไม่ค่อยเดินมาฝั่งนี้ แยกเล่นก่อนก็ได้น้อง
อืมอยากเล่น
เขาล็อกพี่ละ ไม่เป็นไรเล่นไปน้องเล่นไป ดูทันด้วยนะ สกอร์
อืมอืม
ดูมุมขวาบนด้วย โอเคสวย ส่วนพื้นที่ให้ได้มากกว่าเขาอะ
ผมน่าจะโดนอีพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรน้อง ชิลชิล เอ้ยเชียเอ้ยไม่เป็นไร ชิลชิล โอเค เอ้ยน้องอ้วนเขาตังเยอะจังอะ
อืมอืมเดี๋ยวค่อยจัดให้
เอ้ย
ค่อยๆเล่นไป
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนตอนนี้ทีมเราเสียเปรียบละน้องต้องพยายามละ
อืมอืมเปรียบเลยพี่
สวยน้อง พี่ตัดให้
ไปพี่
เอาไม่เป็นไร โอเค ต้องจับเขา
ไปพี่เล่นไปเล่นไป
ต้องพยายามวะมานาพี่ไม่มีวะ โอเค ระวังไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บได้
นิวอยู่
โซนเหรียญไว้โซนเหรียญไว้ มานาเราไม่ค่อยมีวะ
นิวแยกตัวอ้วนไปนะ
ได้ น้องไปเก็บทันเลยเดี๋ยวแยกให้เดี๋ยวพี่โซนให้3 ทีไปทีค่อยๆเล่นแยก2-2ไปเลยน้อง
พี่มันพี่โปรแกรมมานานหรือพี่
โอเคพี่มี E แล้วน้อง
มึงต้องแยกกันหลบแยกกันเล่น
แยกกันแยกกัน ลุ้นเลยลุ้นเลยเอา
ไอ้เหี้ยเหรียญกระจุยไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ยโอเคโอเคเขาไม่มีละโอเคดีไม่เป็นไรใจเย็น โอเคสวย เก็บ ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ ขอแค่จังหวะเดียวขอแค่จังหวะเดียว
เขาแยกไปแล้วพี่
มา
เล่นเลยเล่นเลย
โอเค
สวยสวยมาข้างพี่
เรานำเรานำเรานำ
ข้างแล้วมาข้างแล้วมาข้างแล้ว
โอเคเราได้แล้วเราได้แล้วแบบนี้ เดี๋ยวพี่โซนให้
ข้างแล้วพี่มาข้างแล้วข้างแล้ว
โอเค
สวยท้าย
จบละจบละ มันจบละ
สวย
โดนพี่โดนโดนโดน
เดี๋ยวพี่โซนให้เดี๋ยวพี่โซนให้
โดนแน่สวย
สวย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 
น้องหลบไปเลย ไปหลบไปหลบไป เฮ้ยระวัง
โดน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  สวยพี่สวย
พลิกกลับมาเก็บก่อน เอ้ยน้องโดน
รับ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 
สวยน้อง สวย ระวังทันระวังทันระวังทัน
คิวพี่ วิ่งพี่วิ่งวิ่งวิ่ง
มันไม่มีมานามันไม่มีมานามันไม่มีมานา
ทำอะไรไม่ได้ทำไม่ได้คิวพี่คิวเวอร์เวอร์
โอเค เฮ้ยทันปะโอเค GG ครับ
สวยครับนายทาย
เกือบแล้วพี่นิวเมื่อกี้เนี่ยอย่าประมาทนะครับ
อืม Winner. GG ครับ
อีกาโมขนาด
บอกเลยว่าช็อตน้องภูมิก็โดนช็อตแบบพี่นิวเมื่อกี้นี่แหละ
อืม
ไม่งั้นน้องพี่ทิว2-1
ดีแล้วสื่อสารอย่างนี้พี่นิวผมมาช่วย
ใช่
ครับผมเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับ ก็เป็นทีมหันหลังมาของนิวแล้วก็น้องเพชรเนาะได้เข้าไปสู่รอบ8ทีมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเจอกับทีมอะไรรอติดตามรับชมกันแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับส่วนคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามรับชมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกัน บาย